ว้าย คือพากันหัวตะขาบมาเนาะประเทศไทยนี่ยังไงอยู่บ่ได้เลยบ่
อยู่บ่ได้เลย
อยู่บ่ติดเลย
ข้ามมาแล้วก็ข้ามกลับ
ข้ามนครพนมนอนได้คืนเดียวครับข้ามมาอีกแล้วปากสั้นครับบัดนี้พี่น้องครับนี่คือด่านท่าเรือ บึงกาฬปากซันนะครับ
วันนี้จอดเนาะอยู่บ้านมันฮ้อนมันเอาเนี่ยอยู่ได้
เอาผู้สาวทางใดมายางน้ำนอบบาทนี่ ลูกเต้าไปทางไหนบาทนี่โอ้ตั้งแต่ออกนมมานี่ เป็นผู้สาวเลย
อยู่บ้านมันฮ้อนมันเอาตัว
สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับเมื่อนี้เราอยู่ที่ด่าน พรมแดน
หาเงินค่าเรือของใคร
บึงกาฬครับนี่ด่านพรมแดนบึงกาฬครับ อันนี้เรากำลังจะลงเรือข้ามไปปากสั้นนะครับ เพิ่งข้ามกลับมาจาก คำมวล แล้วก็จะไปบุรีคำไส้ต่อนะครับจะไปปากกระดิ่ง ประเดี๋ยวมีกิจกรรม เตะฟุตบอล นะครับเตะฟุตบอล เชื่อมสัมพันธ์สายสัมพันธ์สองแผ่นดินนะครับ โอ้วันนี้มีสจอาทิตย์ทองรอดเข้าไป ผู้ไทยดำแอดเวนเจอร์ครับ บ่าวเอทีมงานมา
ทีมงานบ้านแอ
ผู้สาวผู้เดียวในคณะเอาแม่ปิ่นน้องเดียว ลูกไปเลย
สาวฮะ
ลูกเลย
ลูกว่าฝากไว้ พอดีป้าเปิ้ลเอาไปเลี้ยง
ลูกก็เปิ้ลเอาไปเลี้ยงนะครับ
เปิ้ลมาหาเอา อยู่เฮือน
ลูกป้าเปิ้ลเอาไปเลี้ยง
มือนั้นก็เลยมาส่งมื้อนี้
ป้าเปิ้ลซ้อมเลี้ยงลูกไว้นะครับ
เพิ่นอยากเอาหลานไปเลี้ยง มื้อใดก็มาจอบหน้าเอาหลานอยู่ อยากเอาหลานไปเลี้ยง
เราจะเดินทางไป บริคำไส้ ไปปากกระดิ่งครับ กับบรรยากาศถึงเรือตอนนี้ครับ ทีมงานกำลังจะไปเตะฟุตบอลนะครับฟุตบอล
ครับ
ถือสัตว์
เตะอยู่บ่
เราเป็นกิจกรรมแบบกิจกรรมเล็ก ๆ นะครับ กิจกรรม ที่เฮา ทีมงานสจมันจัดขึ้นมา กิจกรรมเชื่อมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินนะครับ เราจะไป
ครับพี่น้องครับ
กามพักบุญแล้วก่อนบ้านนี่โอ้อยู่บ้านอยู่ซองบ่ได้เนาะไทยเฮาเลยเนาะ
สองแผ่นดิน
เนาะ อยู่บ้านอยู่ซองบ่ได้เลย
เออครับ
เอาสิไป เดี๋ยวลูกกับเมียฟังบุญคือผมซะไป
โอ้ย
มันยังบ่ได้ขามดู
เอาไปหาให้แน่หาให้แน่
ไปขามไปนี่ละยัง
รับสมัครรับสมัครครับ
โอเคโอเค
ไอเอาก่อนที่
เออได้เดี๋ยวเอาก่อน ข้ามไปนี่เข้ามาหาเลยไปเข้ามาหาคนแรกเอาคนนั้นเลย
<laughs> ย้อนความหลัง มาย้อนความหลังครับ ย้อนความหลัง2 มื้อ มื้อนี้เป็นผู้บ่าวผู้สาว มีคนเลี้ยงลูกให้ โอ้ ไป <laughs> ไปครับ โอ้ ข้ามไป 2 มื้อนะครับ ข้ามไปมีกิจกรรมดีๆ ฮักแพงไทยลาวครับ ไปเตะบอลกับทีมงานอยู่ บขส. เมืองปากกระดึง แต่ทีมงานที่นำคนมามื้ออื่น เขาจะเดินทางก่อนครับ ถึงแล้วครับ ด่านสากลปากซันนี่ ไป เข้าไปเฮ็ดเรื่องเข้าประเทศกัน ตอนนี้เฮาขึ้นรถแล้วครับ สามล้อนะครับ เพื่อเฮาไปขึ้นรถสองแถวในตำนาน นี่ครับ เป็นเฮา <laughs> เอ๊ะ สามล้อนี่ละ เพิ่นใจดีนะครับนี่
ว่าตามมาจากบ่าวนิพนธ์มันจะลดให้
คันตามมาจากผู้ไทดำ บ่าวนิพนธ์ บ่าวเอ ทีมงานบ้านนา เพิ่นจะลดราคาให้นะครับนี่ เออ นี่ล่ะ อ้ายไส้ สามล้อเมืองปากซันนะครับ เพิ่นใจดีนะครับ เพิ่นติดตามผู้ไทดำอยู่ว่าซั่น เพิ่นเลยลดราคาให้ อันนี้เขามาเมืองปากซันแล้วครับ นะ ขึ้นไปสองแถวในตำนาน ปากซันแล้ว ฮะ อะไรก็
ขอบคุณหลายๆ ที่มาส่งฟรี
ไม่
เอามันมาส่งของฟรี
สิออกจากคิวรถได้บ่ล่ะ สิออกจากคิวรถได้บ่ล่ะ อ้ายเพิ่นว่า <laughs> อะ อ้ายเพิ่นเอานำ 200 บาทเนาะ เหมามา โอ้ ขอบคุณครับ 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 มา เฮาฮอดคิวรถแล้วครับ คิวรถเมืองปากซัน ขอบใจหลายอ้าย พุ้นเด้ รถลักเศร้าพุ้นเด้ คันนี้ป่ะ อันนี้เนาะ
เครื่องหลาย
<laughs> เพื่อให้ทำยันเลยครับหัวพลเจริญ
เอาไปบ้านเนี่ย
เลย คนเท่าไหร่
ถ้าจะพูดจังน้อย
คนเท่าไหร่พลเจริญ เลย60,000 ป่ะ
นี่ดีกว่า
ออกไปก็ได้นี่นะ
บ่ท่าจานผู้น้ำ
หาใจผู้ป่ะ
ท่าจานผู้น้ำเดี๋ยวมีหมู่ชิมาอีกคนหนึ่งครับ
ไป ไป เปลี่ยนเงินพร้อม
ปากกระดิ่งปากกระดิ่ง
เขาขึ้นรถเมล์นะครับ เขาบริขึ้นสองแถวในตำนาน แล้วเขานั่งตั้งเสริม ตั้งเสริมตั้งเสริมตั้งเสริมเนี่ยนี่ตั้งเสริม
แง่เบอร์ถึงว่าแง่เบอร์
ปากกระดิ่ง
แอร์เย็นแอร์เย็นครับ คนเท่าไหร่
50 บาทครับ โอ้50,000เหรอ
เอ๊ะ50,000เนาะ
โอ้ยท่าน200ไหน
200 บาท
เดี๋ยวนะ
100บ่
ไม่ได้ไปแซนนะ
50,000 200 บาท
เกือบสอง
แอร์เย็นน่วงนี่นั่งมึงนี่แอร์เย็นนะครับเปิดประทุนครับเนี่ยค่อยกับผู้สาวเนี่ย
ห้าคนก็ถึงแล้ว
นี่ก็สองอันนี้ก็หนึ่ง
ห้าคน
เลยหกคน
เจ้ากับท่าน50,000
ค่อยได้นับกายสนะ
โอ้
นับกายกระทอนแล้วเนาะ
หกกับเจ้านะหกกับเจ้าอ่ะโอ้เปิดดีเลยดิ
เอานั่งรถเมล์เวียงจันทน์นะครับ เวียงจันทน์
เซ็นเตอร์
ขมวนปะ
เวียงจันทน์สวรรค์เหรอครับ
สวรรค์ปะเวียงจันทน์สวรรค์เขตไปนี่เร็วกว่าครับเร็วกว่าสองแถวเนาะ แอร์ก็เย็นเย็น
สองแถวก็จักเล็กสิครับโหจังเลย
แอร์เครื่องเย็นนะ
เร็วผมตัวเบา
เอาแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้ความร้อนขึ้นพักรถจังหน่อยครับท่าแขกสวรรค์ปากเซเวียงจันทน์นะครับ
ทีมงานบ้านหน้าคนเจอสาว
เอา
ได้
เจอผู้สาวว่ะ สาวเบาเอนะครับจึงว่ามาหน้า
เอาจังไหนเอาไทยมึงนี่หน้ารถสิมา
บอเอเอเวนเจอร์เสียรอดได้ไหม
เอาเลยได้หนึ่งสอง
เอ๊ะเสริมสวยยังไง
รอความงามก่อน
เจอรักแท้ไอ้ที่อย่าบอกเลยความลับเลยเนี่ยความลับ
กระดิ่ง
ความลับความลับห้ามบอกเลยครับความลับคันมักแนวนี้มักกัน
ขายของเพิ่นครับ
เจอละ
ดึงแสงหนา
เข้าไปใกล้นะแม่สิจังหน่อยใกล้ๆจังหน่อยใกล้จังหน่อยนะแม่
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเอาเปลี่ยนท่า
อย่าหน้าแดงไหลใกล้ๆยับเข้าไปเอียงข้างเขาหันหน้าเข้ามาเอ๊ะ
เอียงข้างมัน
เอ๊ะหันหน้าเข้ามาแม่
หนึ่งสอง
หันหน้าเขาจังหน่อยนะ
เอียงข้างเปลี่ยนท่า
ได้ไปดี
เปลี่ยนท่าเออทามึงเดาเมื่อกี้ก็ได้
<laughs>
หนึ่ง พับไก่ หนึ่ง สอง สาม
เออ
พับไก่ พับไก่ พับไก่
ตากล้อง ข้างก็ตากล้อง
นี่แหละ จอดพักรถนะครับ จังหน่อย โอ้ย ฮอดแล้ว ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว เอาละครับ ฮอดแล้ว เอา ต่อรถ ต่อรถมาดิ มา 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 ตอนนี้เราเดินทางมาฮอดนะครับ ตลาดโพนเจริญ บ้านโพนเจริญ ที่เรียบร้อย ไป ไป โชคดีพี่น้อง โชคดี โอ้ ไปดีลุง ไป ขึ้น เอานั่งหน้าแม่ นั่งเบิดกันอยู่นี่ ขี้ฝุ่น ขี้ฝุ่น นั่งหลังว่ะ ไปครับ มาแล้ว ไม่ลงน้ำลุง บ่ มันกลับอ่ะ ฮอดบ้านโพนเจริญแล้วนะครับ ไปมาๆ จังสิละ
สบายดีไหมเลย สบายดี สบายดี
สบายดี
สบายดี มาอีกละ มาอีกละ
ก็แล้วที่ได้ล่ะ
สบายดี ไอทีเด้
ไอทีมาแล้ว
ไอที ไอทีเด้
เดี๋ยวไอทีมาละ
ตุ๊กตา สบายดีตุ๊กตา
ก็เลยเอาทีอ่ะ
ฮอดแล้วครับ
ขาวสวย
ฮอดบ้านแล้ว
ขาวสวย
เอาจึงซะก่อนเนาะ
ปานตุ๊กตา
เบียม มาเอาไหมของต้อนนี่ ของต้อนมาเอาไหม
เออ เออ
เอาเลยมาเลย
อีหยังเดี๋ยวนี้นะ พอละ
พอแล้ววะ โอ้ย ให้ดำกำลังจัดคอนเทนต์เสร็จนะครับ จากเพิ่นอารัมภบทหยังนะครับ ต้องนำไปเบิ่ง
จีบสาว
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 จีบให้เขยลาวเบิ่งได้เหรอ
จีบไม่ก็หนาว
เป็นคอนเทนต์แบบว่า เอ๊ะ จังได๋จึงตามรอยเขยลาวได้หั้นนะ
คอนเทนต์หรือเรื่องจริงเอา
เฮ้ย คอนเทนต์
เรื่องจริง คอนเทนต์ เรื่องจริง บ่เชื่อ บ่เชื่อ บ่
เรื่องจริง
เว้าจังได๋เมื่อกี้เนี่ย เอาเว้าจังได๋เอา
เรื่องจริงเพิ่นนี่น่ะ
เอาพี่น้อง
ถามว่า
พี่น้องจักไปเบิ่งคารมเพิ่นอยู่ช่องผู้ไทดำ แต่ว่าเบิ่งซะก่อน เอาตัวอย่างให้พี่น้องเบิ่งกันนะ
เป็นหยังคนไทยคือมักสาวโพนเจริญ เป็นหยังคนไทยคือมามักสาวเหมย สาวเหมยคือชนเผ่าเหมยเด้อ เป็นหยัง
บ่แม่นสาวเพิ่นเมื่อยเด้
บ่เมื่อย
เพิ่นเป็นชนเผ่าเหมย คือชนเผ่า
ชนเผ่าเหมย
แต่แม่นผู้ไทยน่ะเหมย เหมยนี่คือเมื่อยเด้
เหมยก็เออเหมยเด้
เออ
บ่แม่น
เนาะ ผู้ไทยจะเหมย
ชนเผ่า
ความจริงแล้วมันบ่แม่นคอนเทนต์ เอาเจ้าไปเวียงจันทน์ข่อยจะว่า เอ้า จังได๋วะ กูสิได้เมียบันโพนงามคือ
โอ้ เอาแล้ว
เจ้าว่า
เอา
อ๋อปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้
อีสานนี่พ้น
เผากันแล้วบานนี้ไอ้น้อง
อีสานนี่พ้น คืออย่างมาอยู่ไก่แท้นั่นแน่นอนเจ้าเว้าข่อย
บอกซั่นบ่
เอาเจ้าเว้านี่ตัว
คนละคนละ
เอาว่าซั่นบ่พามาฮอดพี่ได้นี่
โมแมนดอก พี่แขกบ่ได้บอกของซั่น
บ่ได้เว้า
พี่ผมเว้ากันแม่นบ่เราไม่ทำ
เพิ่นขึ้นรถบัสเพิ่นเจอเนื้อคู่เพิ่น
แมน
น่ารักมากอ่ะ
สกิดกันสกิด
ที่กันอ๋อเจอตัวจริงแล้ว ตัวจริงแล้วเราไม่ได้เจอกันนานแล้วเนี่ยนี่ฉันดูฉันติดตามนะเออไอ้ก็ดีใจนะพี่น้องอ่ะได้ใส่เออน่าฮัก
ได้แห้งกัน
ได้ใส่น่าฮัก
ได้เก็บความทรงจำความจ้า
เลี้ยงเอออะไรเลี้ยง
ใส่ได้ใส่คือยอดใส่หรือไอ้บอกน้องวะนี่คือความจริงเฮ้ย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 จับนิ่มเด้อเนาะวันนี้เนาะไอ้สินอนน้ำมันอยู่คืนนี้กัน
ไม่นอนอยู่บ่
อีสาน
ตอนนี้เราอยู่กับน้องแพรสาวลาว
สบายดี
น้องไม่สบายดีค่ะ อันนี้น้องสาวสาวแพรนั่นนี่
จำได้หมดแต่เนาะแต่3 ปีนะเคยเข้าซ่องเบานิพ
เอออันนี้พี่น้องจำได้ปะได้เข้าช่องแต่สมัยเรียนหนังสืออยู่ครับเนี่ย
ตอนนั้นเอาตำมา
แต่โดนแล้วน้องไม่เนี่ยแต่เรียนหนังสืออยู่โพ้นนั่นเนี่ย
เรียนหนังสือเขาซ่อง
จบแล้วบ่
จบไป4 ปีแล้ว
จบได้4 ปีละ
จบแล้ว จนใกล้เสียเอาผัวละไอ้
ก็
แม่นบ่
อย่างพระอ้อม
เจ้าบ่สนใจได้บ่อ้ายบ่สนใจได้บ่
อันนี้ก็เติมอย่างเดียวเลย เติมอย่างเดียวเพิ่นนี่น่ะ
โอ้อันนี้แม่เฒ่าเด้อพี่น้องผู้ใดอยากสมัครมาเป็นลูกเขยเพิ่นกะ
สู้ลูกเคยเด้อ
เออเอาดาวมาซื้อลูกเขยแล้ว
คนใดล่ะคนใดสามคนนี่
สามคนนี่ผู้ใดเนาะโอ้สจก็นั่งอยู่นะครับสจอาทิตย์ก็มานะครับ
ให้กินน้ำนะ
เสียเลยให้แม่เสียเลย
เอากินบางรู้นำเพื่อนผู้สาวเป็นจังได
ก็สิแซ่บแล้วก็สิหวานสิแซ่บเนาะ
หวานคือน้ำตาลนี่ละ
เหมือนแม่ใส่เสื้อยันไหน
<laughs>
เอาส่งกันล่างได้ไหมใส่เสื้อยันไหนเพิ่งกันนะ
ไว้ใจนะ
เกี่ยวแขนกับน้องแพ้กันที่
น้ำเลือดช่วง
นะว้าย
ซุ่มนี่มันคือมาอ่อนอัวเด้อ
ฮะใส่ใส่ไหนไอ้ก็กินวะ
มาแล้วเลยสิแหละเนาะก็สิมันม่วน
มวนๆครับมวนๆนี่คือบ้าน
ม่วนหุ่นแน่
น้องแพรนะครับ ตรงขามบ้านน้องปิดเลยเพื่อนเป็นเพื่อนรักกันเป็นเซี่ยวกันตอนนี้
ตั้งแต่น้อย
นะครับ
ตั้งแต่แกซีน้ำน้ำกระดิ่งมาละ
โอ้สมัยนั้นมาประท่านนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลายมือที่ผ่านไอ้ปิ้นไปนะยังเนาะ
ไปใจแกซีน้ำน้ำกระดิ่ง
มื้ออื่นซะ
ไปอาบน้ำยังว่า
มื้ออื่นซะ
โอ้ยยังไงหมอนี่เบิ่งเมียไอ้ใส่สิน แก้สินอาบน้ำมาบักนี่
ตลอด
โอ้มึงเข่าหลังขวดตีไทยขวดตลอดพี่แขกจัดการไม่รู้บักนี่
สมพ่อแล้วมึง
แม่ไปไหนมันต้องมี
ระเบิดรวมเหรอเขาจะมาระเบิดรวมมึง พ่อแล้วเนาะ
ไปไหนต้องมีสักเมืองไงต้องมีสัก
เดี๋ยวมันจะเจอ
ตอนนี้เขาเดินทางมาฮอดแล้วครับ บ้านพลเจริญนะกะมาฮอดกันนั่งคุยกันเอานัวหัวมวนทักทายกันนะครับแรงนี้
ใจเย็นเดี๋ยว
อยู่ที่บ้านพลเจริญเมืองปากกระดิ่งแขวงบริคำไซสปปลาวอากาศก็เอ้าเอ้าฮอนเอาขนาด
เอาว่าออก
ออกดิ
น้องไม้
เฮ็ดอัน
เป็นอะไรช่วงนี้ สบายดีปะ
สบายดี
มีผู้บ่าวยัง
ยัง
ยังบ่มีปะ สนใจผู้บ่าวอยู่ปะ
สนใจ
สามคนนี้แม่นสเปคจะคนอยู่ปะ
ต้อยเพิ่นแน่
เอาถ้าแม่นให้เลือกในสามคนนี้ให้เลือกไปสเปค สมมุตินะสมมุติเอาสมมุติ สมมุติ
สมมติสมมติ
เออเอาสมมุติสมมุติเอา
ใจน้องก็ยังได้ทั้งสามแล้วสิ
เอาสเปคเนี่ยสมมุติว่ามีผู้ชายอยู่แค่สามคน
บ่ได้ต้องตอบ
บ่ได้ไอ้สมมุติสมมุติเอาสมมุติ
เป็นความที่เรา
เอาสมมุตินี่ไอ้อยากรู้ว่าสเปค
คนสามคน
สเปคสิประมาณไหนบ่ให้มีคนอื่นให้มีแค่สามคน สมมติว่ามีผู้ชายแค่สามคนเอาสมมติสเปค
เอาเลยได้บาท
มักสูงเอาสงสัยอยู่สูงก็มูแล้วผู้ได้ดำเนี่ย แล้วอะไรอีกแล้วอะไรอีกขาวขาว
บอกว่ามักคนขาว
อ้าว
คนละ1%
เออคนละ1%ละคนละ1%ละอะไรอีกอะไรอีก
จอยสิ
กันซัวนี่ไม่ได้แล้ว
จอย
มักคนแบบว่าอยากสูง
มีอายุอยู่ป่ะ
จอย
จอยบ่ได้จอยนะ
จอยจอย
จอย
นะร่วมตัวกันเนาะ
ไอ้ก็ต้องจอย
สรุปเราคือสีบอแมนสเปคเนาะบ่แมนจะคนนะเอาสมมุติครับเป็นเรื่องสมมุติเบาเรื่องของมวลกัน
เดี๋ยวสามคนนี้จะปั้นโฮมกันแล้วก็แบ่งกัน
ต้องปั้นเอาสูง สูงแล้วต้องแหล่สูงแล้วต้องแหล่นะครับ
ต้องจอย
ขั้นผู้ใดขาวเนี่ยเบิร์ดซิดนะครับพี่น้องฟังคลิปนี้แล้วขาวคือเบิร์ดซิดกับเตี้ยเนี่ยเบิร์ดซิดโอ้เบิ่งไม่เถ่าเพิ่งเอาบกม่วงมาสู่กินละ กินบกม่วงแล้วครับบาดนี้เอ้าเว้าน่วงหัวม่วนกันหยอกนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นน้องของน้องแพรนะครับ เป็นน้องของหมู
สาว
น้องสาวของ
สาวละ
เซียวน้องปินเห็นมาตั้งน้อยๆครับนี่เห็นมาตั้งน้อยตั้งแต่เรียนหนังสืออยู่
ตอนใหญ่
น้องสาวหล่าน้องสาวหล่าค่าดองแพงกว่าหมู
ไอ้เห็นมาตอนใหญ่ๆอยู่แหละ เห็นตอนใหญ่ๆอยู่แหละ
เอากินบกม่วงซะก่อนนี่แม่เฒ่ามาฝากนี่
มะม่วงยังไงมะม่วงกอสอ
มึงกับซอมัน
ส้ม
มงสมมงหน่อย
โอ้ยมะม่วงอันนั้น
มึงสอมึงสอ
มึงก็สอ
สอบ้านเฮา
มึงสอกัน
ใบเขามองเขามองเขา
เอาเข้าใส่ในเนาะ
สู้เด้อไอ้ขอเป็นแรงใจให้ส่งความห่วงใยจากใจคนเคยรู้ว่า
เติมเครื่องนี่นั่นค่ะ
ซอสจอ
สวัสดีครับ
ได้เลย
แอมไซยาไนด์วุ่นๆจังหน่อยครับกินแล้วก็ล่างถ้วยท่านมาเราดีใจท่านไปเราสวงวะ เอ้า ทางพี่ แอลครับ แอลไซยาไนด์ครับนี่ครับ แอลอิตาโบะครับ อันนี้แอลอิตาโบะ
สารใหม่
ตารางธาตุจะมีสารใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับ สารอิตาโบะ
คิดค้นพ้อขึ้นอีกเด้
คิดค้นพ้อโดยทีมงานยูทูบแลนด์ดินแดนอ้ายน้องสองฝั่งโขงครับ เอ้า ขอเสียงกองเชียร์หน่อยเร็ว <laughs> เอา บรรยากาศเตะบอลนะครับ กอดพางเขากำลังสิเริ่มขึ้นครับ กอดพาง โอ้ สูนาวัน เอาละครับ โอ้ เพลง <coughs> ขับกล่อมบรรเลงนะครับ โดยเจ้าของบทเพลงมาเองครับ โอ้ จารย์ภู ศรีวิไลครับ
ใจเอ๋ยใจอยู่ที่ไหนไม่เคยลืมเธอ ถามข่าวเสมอเมื่อยามเจอเพื่อนเธอคนนั้น
โอ้ เจ้าของผลงานเพลงมาเองเลย อาจารย์ภู ศรีวิไลครับ เข้ามานำนะ กองเชียร์เข้ามานำนะ กองเชียร์มาทั้งเบิดเลยครับ กองเชียร์เข้ามา
กำลังถ่ายรูปกัน
กองเชียร์ กองเชียร์
รวมตัวถ่ายรูป
อาจารย์ครับ
นักกีฬา
อาจารย์ถ่ายรูปนะ ให้เขามา
พากันเตะบาล
มาถ่ายรูปไปนะ เร็ว
มา มา แพร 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 เข้าเฟรมเลย แพร แพร ปิ้น ปิ้นเข้ามา
ฮะ
เข้ามากองเชียร์ เข้ามาเบิดเลย
ไผสิเป็นตากล้องซะนะ
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว ให้
ใจเอ๋ยใจอยู่ที่ไหนไม่เคยลืมเธอ ถามข่าวเสมอเมื่อยามเจอเพื่อนเธอคนนั้น เพราะหัวใจไม่เคยเปลี่ยนตามเดือนตามวัน